สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การเรียน Photoshop นะคะ เราจะมาเรียนเทคนิคนะคะของการวาดรูปใน Photoshop กันนะคะ กับเครื่องมือนะคะ วันนี้ไม่ได้วาดรูปให้ดู แต่ว่าจะมาเรียนรู้ว่าเครื่องมือมันใช้งานยังไงนะคะ หลายคนอาจจะเคยใช้ใน Illustrator แล้วก็รู้สึกว่ามันใช้งานง่าย แต่เวลามาใช้ใน Photoshop แล้วรู้สึกว่า เอ๊ะมันใช้ยากกว่านะคะ ทีนี้เรามาดูว่ามันใช้งานยังไงที่มันจะใกล้เคียงกับใน Illustrator กันนะคะ แค่เรามาเรียนรู้ดูว่าเครื่องมือมันทำงานยังไงนะคะ เครื่องมือตัวแรกเลยนะคะ ที่เราจะรู้จักก็คือเครื่องมือ selection tool นะคะ ที่เป็นลูกศรตรงนี้นะคะ เวลาเราคลิกปุ๊บ ตรงลูกศรมุมขวาข้างล่างนี้ มันจะมีลูกศรย่อยๆ ให้เราเลือกอีกนะคะ 2 ตัว ตัวแรกก็คือ Path selection tool ตัวที่ 2 ก็คือ Direct selection tool นะคะ 2 ตัวนี้ทำงานยังไงนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะ ต่อจากเครื่องมือถัดไปก่อนนะคะ เครื่องมือถัดลงมาเลยก็คือรูปทรงนะคะ หรือ shape ต่างๆนะคะ ก็มีตั้งแต่สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมขอบมน วงกลม สามเหลี่ยม แล้วก็หลายเหลี่ยมนะคะ แล้วก็เส้นตรง แล้วก็รวมทั้ง shape ที่เราสามารถกำหนดเองได้ด้วยนะคะอ่ะงั้นมาดูตัวแรกเลยก็คือสี่เหลี่ยม เราก็แค่คลิกแล้วก็ลาก เราก็ได้รูปทรงมาแล้วนะคะ เมื่อเราคลิกแล้วลากนะคะ จะเห็นว่ามันมีกรอบของสี่เหลี่ยม แล้วก็จะมีจุดตรงนี้นะคะ จุดตรงนี้เราสามารถคลิกแล้วก็ขยายได้นะคะ จุดตรงมุมสุดเลยนะคะ แล้วตรงกลมนี้คืออะไรนะคะ ก็คือการปรับมุมให้กับรูปทรงอย่างเช่น มุมสี่เหลี่ยมนี้ มุมสี่เหลี่ยมตัวนี้มันเป็นมุมแหลมใช่ไหมคะ มุม 90 องศา เราต้องการจะปรับให้มันเป็นสี่เหลี่ยมมุมมน เราก็คลิกตรงจุดแล้วก็ลากลงมานะคะ ก็จะได้รูปทรงมนแล้วนะคะ ทีนี้เราบอกว่าเราอยากจะทำมุมมนแค่บางตัวทำยังไงนะคะ ขออนุญาตกลับไปก่อนนะคะเราก็ต้องใช้เครื่องมือเลือกใช่ไหมคะ เครื่องมือเลือกก็คือ selection tool ตัวนี้นะคะ ทีนี้ตัวนี้เดี๋ยวจะให้ดูไปคลิกข้างนอกก่อน ถ้าเป็น Path selection tool คือลูกศรตัวสีดำนี้ เวลาเรามาคลิกทีนึง มันก็คือเหมือนเราเลือกทั้งรูปเลยนะคะ ทั้งหมดเลย คลิกตัวนี้นะคะ มันก็จะปรับย่อขยายอะไรเหมือนที่เรารู้เมื่อกี้นี้นะคะ เราคลิกค้างไว้แล้วก็เลือกที่ direct selection tool นะคะ ตัวนี้มันจะสามารถปรับมุมแค่มุมเดียวนะคะ ย่อขยายได้ ตรงนี้เราสามารถเลือกที่ don't show again นะคะ เขาต้องการที่จะถามเราว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า เราก็ตอบ yes ไปนะคะ เราเปลี่ยน เราคลิกเลื่อนได้นะคะ นี่คือการใช้เครื่องมือ Direct selection tool กับ Path selection tool นะคะ ทีนี้เรามาดู รูปทรงอื่นบ้างเอาเป็นทรงวงกลม รูปวงกลมนี้เราคลิกแล้วลากยังไม่ต้องปล่อยเมาส์นะคะ เราคลิกแล้วลากแล้วยังไม่ต้องปล่อยเมาส์นะคะ เสร็จแล้วเราอาจจะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าเอ๊ะมันย่ออย่างเงี้ยทำยังไงนะคะ ง่ายๆเลยนะคะง่ายๆเลย ขออนุญาตเดี๋ยวลบแล้วเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง เครื่องมือวงกลมนะคะ เราก็กดปุ่ม Alternate ค้างไว้ พร้อมกับปุ่ม Shift นะคะแล้วก็คลิกแล้วก็ลาก นะคะแล้วก็ลากแบบนี้อัตราส่วนมันก็จะเป็นวงกลมที่เท่ากันนะคะแต่ถ้า เราคลิกแล้วลากแบบนี้โดยที่ไม่ได้กดปุ่ม Alternate บวกด้วย Shift ค้างไว้มันก็จะเป็นเหมือนวงรี นะคะ คราวนี้เราก็มาเลือกที่ Path Selection Tool เราก็จะเห็น นะคะเห็นว่าตัวนี้มันคือรูปทรง ทีนี้ในรูปทรงเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะจะเห็นว่าเมื่อเราใช้ Path Selection Tool คลิกตรงนี้ปุ๊บ เครื่องมือตัวนี้จะขึ้นมาก็คือ Fill กับ Stroke Fill ก็คือเทพื้นหลังพื้น ตรงนี้นะคะพื้นหลังของมันนะคะพื้นข้างใน ส่วน Stroke ก็คือเทที่สีเส้นนะคะสีเส้น ของเส้นกรอบตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ การเพิ่มขนาดเส้นนะคะ เส้นเล็กหรือเส้นใหญ่ก็ได้ เพิ่มขนาดไป นะคะนี่ก็คือลักษณะของการปรับง่ายๆเลยนะคะการปรับคลิกแล้วก็ลากไปได้ นะคะ นี่คือเครื่องมือง่ายๆก่อนเลยวาดรูปทรง ทีนี้เรามาดูรูปทรงอันอื่นดูบ้างสามเหลี่ยมนะคะ อันนี้ก็คือ หลายเหลี่ยมนะคะหลายเหลี่ยมนี้ถ้าเราคลิกแล้วลากเลยมันจะจำเหลี่ยมที่เราเคยปรับมาไว้ในครั้งแรกเครื่องมือตัวนี้จะคล้ายๆกับ Illustrator นะคะแต่ถ้าเราคลิกทีนึงนะคะมันก็จะมี pop up หน้าขึ้นมาบอกว่าเราต้องการขนาดที่เท่าไหร่ number size อะไรนะคะแล้วก็ corner ก็คือมุมเท่าไหร่นะคะ คราวนี้ก็คือ number size ก็คือเราต้องการ กี่เหลี่ยมสมมุติต้องการ8เหลี่ยมก็โอเคไป นะคะก็จะได้มา8เหลี่ยม แบบนี้เนาะเราก็สามารถเปลี่ยนสีได้เหมือนเดิมนะคะเปลี่ยนสีได้เหมือนเดิม เปลี่ยนสี อยากได้สีอะไรเราก็ใส่ได้เลยค่ะ นะคะหรือคลิกเลือกเพิ่มเติมคือตรงนี้นะคะมันก็จะมีแถบสีให้เรามาเลือกตรงนี้เยอะแยะหลายท่านคงเข้าใจแล้ว นะคะ ค่ะตรงนี้คือเครื่องมือง่ายๆก่อนนะคะ อ่ะแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูเครื่องมือที่ advance ขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะก็คือ Pen Tool กันนะคะ ในคลิปต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ